คุณครับ สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้ต้องบอกว่า Amazing Thailand Amazing บุรีรัมย์จริง ๆ คุณผู้ชมครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยมีสนามแข่งมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกนะครับ แล้ว 2 สุดยอดนักแข่งก็เพิ่งมาที่ประเทศไทย คุณผู้ชมคนนี้คนแรกนะฮะ ดังถึงขนาดที่ว่าหากแว่นตาหากนาฬิกา หากเสื้อผ้าต้องการที่จะขายดีๆ เอาเบอร์ 46 และชื่อเขาใส่เข้าไป ขายกระจาย ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนักบิดที่เรียกได้ว่าหล่อที่สุดในวงการมอไซค์หรือว่า MotoGP ช็อตเด็ดของสองคนนี้มาประเทศไทยล่าสุดยิ่งใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวเราจัดไปในงานอีเวนต์มอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย โอ้ จัดไป สุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปได้เกิดปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ที่บุรีรัมย์กับงาน Yamaha World Ultimate Racing ที่สุดแห่งความเร็วกับการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นะครับ Yamaha RZF R3 ที่จะทำให้คุณได้บิดใน feel ของนักแข่งระดับโลก ซึ่งรายการของเราก็ถูกเชิญไปพบกับ 2 สุดยอดนักบิดที่ดังที่สุดในโลกอย่างสุด Exclusive สองคนนี้นั่ง private jet เครื่องบินส่วนตัวเพื่อมาถ่ายโฆษณาที่ประเทศไทย Who are they? เขาคือใคร จัดไป คนแรก คริสเตียโนโรนัลโดแห่งวงการมอไซค์วาเลนติโน รอสซี ยอดนักบิดแชมป์โลก 9 สมัยวัย 35 จากอิตาลี ไม่ว่า he จะทำอะไรทั้งโลกสนใจก่อนแข่งนั่งสมาธิ คุยกับมอไซค์ฉายาคือคุณหมอครับ เพราะคุณหมอเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างของมนุษย์ รอสซี่ก็รู้จักมอไซค์เหนือใครๆ ล่าสุดคนวงในบอกผมว่าในการทดสอบมอไซค์รุ่นใหม่ในปีนี้ หลังบิดเสร็จรอสซี่มาบอกกับทีมงานว่า ผมว่ารถมันเบาขึ้นนะ ทุกคนช็อกเลยครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่นี่มีน้ำหนักน้อยกว่าปีที่แล้ว 2 กิโล และมีรอสซี่คนเดียวในโลกเท่านั้น ที่สามารถรู้สึกถึงความแตกต่างอันน้อยนิดนี้ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาเป็นนักบิดที่รวยที่สุดในวงการมอไซค์ปีละอย่างต่ำๆนี่พันล้านบาทครับพี่น้อง นี่ไง ดังขนาดมีนาฬิการุ่นวาเลนติโน รอสซี่เป็นรุ่นของตัวเองอะส่วนอีกคนเป็นแชมป์โลก 4 สมัย และวินาทีนี้คือนักบิดที่เก่งที่สุดอันดับ 3 ของโลกโฮร์เก โลเรนโซ racer วัย 27 จากสเปน หล่อหน้าใสและที่สำคัญ ถ้าดีใจสนั่นโลก ตูมทะลัก เฮ้ย นี่มันคืออะไร เดี๋ยวเปิดใจกันแบบสุดมัน พรุ่งนี้ 17:15 น.ชอทเด็ด กีฬาแชมป์ จัดไป